สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาดูพลังงานของเนื้อคู่ Soulmates กันนะคะ ธีมไพ่ที่ขึ้นมาในวันนี้เป็นไพ่ Cupid is shy นะคะ Cupid is mending hearts Cupid loves nature and pets มีพลังงานของคนที่แอบชอบคุณนะแล้วดูเหมือนว่าโชคชะตาหรือว่า Cupid กำลังทำงาน นะคะกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นเลยตอนนี้ นะคะ บางคนอาจจะเป็นพลังงานของคนที่ดูรักสัตว์ มีสัตว์เลี้ยง หรือว่าชอบธรรมชาติ นะคะ รักธรรมชาติ มาดูพลังงานทางฝั่งคุณกันนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นอัศวินถือดาบเลย เป็นพลังงานที่พุ่งทะยานเข้ามาเลยนะคะ โดยที่คุณ ไม่ทันตั้งตัว เป็นไพ่ที่พุ่งเข้ามาโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวค่ะ บางคนคุณอาจจะโฟกัสกับตัวเอง บางคนคุณอาจจะไม่ได้มองหาความรักความสัมพันธ์นะคะ ราชินีถือดาบเนี่ย มีพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าเขาอาจจะติดต่อมาในช่วงจังหวะเวลาที่คุณนอน ช่วงกลางคืนของคุณนะคะ ไพ่ The Moon จู่ๆก็อาจจะตัดสินใจทักมาตอนแบบตีสองตีสามแบบเนี้ย <laughs> แบบคุณหลับไปแล้วนะคะ ช่วงกลางคืนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ จู่ๆเขาก็นึก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นึกฮึดขึ้นมา มีแรงขึ้นมานะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะกำลังมานะคะกำลังมาพื้นฐานดวงของเขาก็เป็นเด็กถือถ้วยกำลังจะมาเริ่มต้นบอกความรู้สึกให้คุณได้รับรู้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ ก่อนหน้านี้แอบมองอยู่แอบชอบอยู่นะคะ แอบเก็บความรู้สึกของตัวเองเอาไว้เนี่ยกำลังจะเข้ามาเริ่มต้นปลูกต้นรักกับคุณแล้วเด็กถือเหรียญนะคะ เขาเรียกว่าอะไรหว่านเมล็ดพันธุ์ กำลังจะมาเริ่มต้นกล้ามีความกล้าที่จะเข้ามาเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ บางคนอาจจะมีพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ ไม่รู้ทำไมไพ่6เหรียญ2ใบเนี่ย เอ้ยขออภัยค่ะไพ่6ถ้วย เหมือนเป็นพลังงานเด็กๆอะค่ะจากในไพ่อะเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะมีพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าคุณนิดหนึ่ง หรือไม่ก็เป็นพลังงานของคนที่อาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วผ่านๆนะคะ แต่ว่าเป็นพลังงานของคนใหม่ เป็นพลังงาน ของคนรัก คนรักใหม่อะค่ะ ที่ไม่เคยสานสัมพันธ์กันมาก่อนนะเนาะ เป็นพลังงานที่ดีนะคะ เขามองเห็นอนาคตไปไกลๆกับคุณ พื้นฐานดวงเป็นไพ่8ไม้นะคะเนี่ย มีพลังงานของข้อความกำลังพุ่งเข้ามานะคะ กำลังจะได้รับข้อความจากใครบางคน มีพลังงานที่ดีมากๆเลยอะไพ่ในอดีตของเขาเป็นไพ่8เหรียญนะคะ มันมีเหตุผลที่ว่า ทำไมก่อนหน้านี้เขาไม่เข้ามาทั้งๆที่เขามองเห็นอนาคตร่วมกันกับคุณ เขาไปต่อสู้ฝ่าฟันกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ บางเรื่องในชีวิตเขานะคะ ไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นคงในชีวิต ความมั่นคงในหน้าที่การงานหรือการเงินนะคะ ไพ่8เหรียญ แต่ณวันนี้ดูเหมือนจะเป็นพลังงานของคนที่ มีความมั่นคงแล้ว มีพร้อมแล้วนะคะ มี tools เนี่ย มีเหรียญ มีไม้ มีถ้วย มีดาบ มีครบแล้ว มีความพร้อมอะค่ะ มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะ ที่จะเอา offer ดีๆ มาให้คุณ มาหยิบยื่นให้กับคุณ 1เหรียญ เป็นพลังงานของคนที่ดูจะมีศีลเสมอกันกับคุณนะคะ มีพลังงานของคนที่มีจิตใจที่ นิ่งสงบกับชีวิตในที่นี้อาจจะส่งผลมาจาก หน้าที่การงานการเงินที่มั่นคงในชีวิตของตัวเองทำให้ มีจิตใจที่ นิ่งสงบอะค่ะ ไพ่6เหรียญ มีชีวิตที่นิ่งสงบนะคะ ดูเหมือนจะเป็นพลังงานที่เหมือนกันกับคุณสามารถ ดำเนินหน้าต่อกับความรักความสัมพันธ์ไปด้วยความมั่นคงนะคะ Justice ไพ่ของชาวราศีตุลแล้วเป็นพลังงานของคนที่ไม่รู้สึกว่าเขาไม่มองใครอีกแล้วนะคะ เขาตั้งใจที่จะ มาหยิบยื่น เขาตั้งใจที่จะมีความสัมพันธ์กับคุณเท่านั้นนะคะ ไม่มองคนอื่นเลยนะคะ ไม่มองคนอื่นแล้ว ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นเด็กถือไม้นะคะ โอ้ย ไพ่ในอดีตก่อนเนาะ ไพ่3ถ้วยนะคะ บางคนอาจจะได้เจอกันแล้ว อาจจะเคยเจอกันแล้วอ่ะ เขาก็เลยแอบชอบคุณไง <laughs> เขามองคุณค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานของคนที่ ดูสูงส่ง ดูมีความมั่นคงในตัวเอง จนเขาเนี่ย จนเขาจะต้องไปทำตัวเองให้อยู่ในจุดที่ มีความมั่นคงในชีวิตที่อยู่ในระดับเดียวกันกับคุณก่อนนะคะ ที่ก่อนที่จะ มาเปิดเผยความรู้สึกให้คุณได้รับรู้ มาดูไพ่อุปสรรคปัญหากันเป็นเด็กถือไม้เนาะ มันมีอุปสรรคในช่วงเริ่มต้นของการพูดคุยสื่อสารแหละ ไม่รู้สึกว่าเขา ไม่กล้าที่จะเข้ามานะคะ เพราะเขามองคุณค่อนข้างที่จะสูงส่งเตรียม plus นะ The Chariot นะคะ ไพ่ของชาวราศีกรกฎ เขาไม่รู้เลย ไม่รู้สึกว่าเขามองว่าพลังงานของคุณค่อนข้างที่จะลึกลับด้วยเป็นพลังงานที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง จนทำให้เหมือนผู้คนภายนอกโดยทั่วไปเนี่ยอาจจะมองเข้ามาว่าเขาไม่รู้เลยว่าความต้องการของคุณคืออะไร ทำให้บางคนอาจจะเข้ามาไม่ถูกนะคะ ว่าไม่รู้ว่าจะเข้าทางไหนดี แต่ว่ามีพลังงานที่ จะลองเสี่ยงเข้ามาดูแหละ สักทางใดก็ทางหนึ่ง <laughs> อาจจะส่งข้อความมาก่อนนะคะ อาจจะเข้ามาในลักษณะที่ว่าเข้ามาถามคุณ ขอคำปรึกษากับคุณในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เขาอาจจะมองเห็นแล้วว่า นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่คุณสนใจ สิ่งที่คุณถนัดนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดเหมือนเปิดทางอะค่ะ ให้มองเห็นว่าโอเคทางต่อไปมันจะไปยังไงต่อได้บ้างนะคะ สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่คือไพ่หนึ่งถ้วยเห็นไหม ความรักความสัมพันธ์กำลังจะถูกหยิบยื่นมาให้คุณนะคะ บางคนไปผ่าน ความรักความสัมพันธ์ที่ดูผิดหวังมานะคะ ในอดีต มีข้อความอะเมย์รู้สึกว่ามีข้อความจะเข้ามาถึงแม้ว่า ตอนนี้ชีวิตของคุณอาจจะไม่ บางคนอาจจะพยายามปิดกั้นตัวเองจากความรักความสัมพันธ์เนาะ บางคนในโทรศัพท์เนี่ยอาจจะตั้งโหมดพระจันทร์ <laughs> Do not disturb พยายามที่จะปิดกั้นตัวเองทุกทางไม่ให้คนอื่นมองเห็นไม่ให้คนอื่นเข้าหาคุณได้ แต่คนคนนี้เขามีช่องทางในการเข้าหาคุณแหละ แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาแค่เหมือนไม่กล้านะคะ อย่างที่เมย์บอกแหละ เมย์รู้สึกว่าเขาจะติดต่อมา อาจจะในช่วงที่คุณนอนหลับอยู่ เนี่ยหรือว่าบางคนเนี่ยคุณตั้งโหมดพระจันทร์จริงๆอะ ไพ่ The Moon ขึ้นมา <laughs> โหมดห้ามรบกวนนะคะ เนี่ยแต่เห็นไหม เขาจะส่งข้อความเข้ามาในช่วงที่คุณนอนหลับอะ <laughs> หรือว่าคุณอาจจะนอนกลางวันก็ได้นะคะ Strength เป็นไพ่ของชาวราศีสิงห์มีพลังงานของความกล้า ความมั่นใจ ความกล้าหาญนะคะ ที่จะเข้ามาด้วยความกล้าหาญ มาดูพลังงานทางฝั่งเขากันบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่6ถ้วย 6ถ้วย ดูเป็นพลังงานที่น่ารักอะดูเป็นพลังงานที่เขาน่ารักจังเลยอะ เป็นคนดีอะ <laughs> ไพ่พระนะคะ ไพ่ The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภ ไพ่ของ Commitment ไพ่พระ ไพ่ของคนดี ไพ่ของคนที่รู้สึกว่า ถ้าตัวเขาไม่คู่ควรกับคุณ ก็ไม่ควรดึงพลังงานของคุณมาอยู่ในชีวิตของเขา ก็เลยดูเป็นพลังงานที่ ค่อนข้างที่จะ ให้ความยุติธรรมกับคุณด้วยนิดหนึ่ง ถ้าเขาเข้ามาในวันที่เขาไม่พร้อม เขาอาจจะดึงพลังงานของคุณให้ จากที่คุณมีชีวิตดีๆอยู่ อาจจะต้องมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาอาจจะเข้ามาเพื่อพึ่งพิงคุณทางด้านใดด้านหนึ่ง อาจจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรืออะไรแบบเนี้ย ทำให้เขารู้สึกว่า เขาต้องเข้ามาในจังหวะเวลาที่เขาพร้อมและเขามั่นใจในตัวเองแล้ว เขาถึงจะดูแลคุณได้เป็นอย่างดีอะค่ะ เนี่ยช่วงนี้อยู่ในช่วงกำลังตัดสินใจเลยว่าวันไหนดี เวลาไหนดีนะคะ 2เหรียญ The Chariot ไพ่ของชาวราศีกรกฎนะคะ เห็นไหมมีพลังงานของการพุ่งทะยานเข้ามา มันอยู่แค่ว่า พุ่งเข้ามาตอนไหนดีอะ ตอนไหนดีนะคะ ไพ่ความคาดหวังอยากเข้ามามากๆแล้วเนี่ยอยากเข้ามาเปิดเผยความรู้สึกเอามากๆแล้วไพ่หนึ่งเหรียญอยากเข้ามา offer ความสัมพันธ์นี้ให้กับคุณ เป็นความสัมพันธ์ที่หนักแน่นและมั่นคงมากๆนะคะไพ่หนึ่งเหรียญขยายด้วยไพ่10เหรียญ มีความมั่นคงรออยู่ข้างหน้าเลยกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ นะคะ พื้นฐานดวงเป็นไพ่ เด็กถือถ้วยอย่างที่ไม่บอกพลังงานค่อนข้างที่จะเหมือนกันเนาะ อยากที่จะเข้ามาเริ่มต้นสานสัมพันธ์ อยากจะเข้ามาบอกความรู้สึกของตัวเองให้คุณได้รับรู้แล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะคะฝั่งเขา แล้วดูผลงานไพ่8เหรียญของเขา เขาสำเร็จแล้วเหมือนเขาไม่รู้สึกว่าเขาสำเร็จไปจุดหนึ่งแล้วนะคะ เขาทำผลงานออกมาสำเร็จได้มาจุดหนึ่งแล้ว ไพ่8เหรียญ เขาสร้างความมั่นคงอะค่ะให้กับตัวเองได้ ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ Temperance ไพ่ของชาวราศีธนูเขาไปใช้เวลามาเหมือนกัน บางคน เจอคุณมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วแอบชอบแอบมองคุณสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันแต่ว่า เขารู้ว่าตัวเขาต้องใจเย็นๆนะคะกับการสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเอง เพื่อที่จะให้ตัวเองมีความพร้อมอะค่ะในการ เข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณ ไพ่ในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่ The Tower เห็นไหมมีพลังงานของอะไรที่มันปุบปับกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ เห็นไหมมีพลังงานของ ข้อความนะคะไพ่หนึ่งไม้ มาจาก ทางไกล <laughs> ไพ่สามไม้นะคะ ไม่รู้สึกว่าจะเข้ามาในช่วงจังหวะเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกว่าแปลกๆนิดนึงว่าแบบ เวลานี้เนี่ยนะ <laughs> ทักมาตอนนี้เนี่ยนะ บางคนอาจจะอยู่ไกลกับคุณนะคะอาจจะมีช่วงเวลาที่แตกต่างกับคุณ บางคนอาจจะไม่ใช่ชาวต่างชาติ บางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติแหละแต่บางคนอาจจะไม่ใช่อาจจะเป็น คนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศที่เขามีช่วงจังหวะเวลาที่ไม่ตรงกันกับคุณ อะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่อุปสรรคปัญหาทางฝั่งเขาเห็นไหมเป็นไพ่7เหรียญเหมือนเขารอบางสิ่งบางอย่าง เขารอ ผลลัพธ์ เขารอในช่วงเหมือนเขารอช่วงฤดูเก็บเกี่ยว ช่วงจังหวะเวลาที่มันอุดมสมบูรณ์มากพอที่จะ เก็บเกี่ยวแล้วทำให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดได้นะคะ เขาดูเป็นคนคิดวางแผนนะคะพลังงานของคนคนนี้ เข้ามาในจังหวะเวลาที่ดูพร้อม พลังงานของทั้งคู่ดูอยู่ในจุดที่พร้อมแล้วก็สมบูรณ์นะคะ เนี่ยเห็นไหมดูพลังงานไพ่ใบนี้สิ เนี่ยคนนี้ก็เข้ามาในตอนที่คนนี้กำลังนอนอยู่พักผ่อนอยู่ <laughs> นั่นแหละ เป็นพลังงานเดียวกันนะคะ ไพ่ The Hanged Man ใบนี้ คนคนนี้ก็เหมือนพักตัวเอง แฮงตัวเองเอาไว้อยู่ แล้วคนคนนี้ก็เข้ามา อีกคนก็เข้ามา สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆเป็นไพ่ The Devil นะคะ ไพ่ของชาวราศีมังกรเนาะ ค่อนข้างที่จะมี เหมือนมี passion หรือมีแรงผลักดัน ที่ค่อนข้างรุนแรงในช่วงกลางคืนนะคะ ที่จู่ๆก็ นึกฮึดนึกสู้ขึ้นมานะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่9ถ้วยเนาะ มีพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะพึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีในตอนนี้ พึงพอใจมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองมีในตอนนี้ในระดับหนึ่งนะคะ รู้สึกว่า ตอนนี้เขามีในสิ่งที่ คุณมีแล้ว โอ้ เห็นไหม เนี่ยอาจจะมีพลังงานของอายุที่อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ อัศวินถือเหรียญกับราชินีถือเหรียญ แต่ว่าเนี่ยต่างคนต่างยื่นให้กันดูสิ มีพลังงานที่ยื่นสิ่ง ดีๆให้กันเหมือนกันน่ะ เหมือนพลังงานไพ่6เหรียญ เป็นพลังงานของคนที่มีศีลเสมอกันนะคะ พร้อมที่จะ หยิบยื่นทุ่มเท ให้กับความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ต่อไปมาดูพลังงาน รายละเอียด ของคนคนนี้กันนะคะ หรือว่าพลังงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกันระหว่างคุณกับเขา พลังงานของคนคนนี้ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมบ้างเอ่ย The Thievery นะคะ <laughs> เหมือนไพ่7ดาบเลย มีพลังงานที่หลบๆซ่อนๆแอบมองแอบ ทำตัวลับๆล่อๆแอบมองแอบส่องชีวิตคุณอยู่นะคะ Expectation ความคาดหวัง พี่ไม่รู้สึกว่าเขามีความคาดหวังสูงมากนะคะ ว่าเขาจะประสบความสำเร็จ Marriage เห็นไหม เขามองเห็นไปถึงการแต่งงานอนาคตที่ดูจริงจัง เป็น commitment ที่ผูกกันที่ชัดเจนนะคะ มีอะไรอีกกับพลังงานของคนคนนี้ที่กำลังจะเข้ามา Grief and Sorrow มีพลังงานไม่รู้สึกว่าอาจจะเป็นพลังงานฝั่งคุณนะที่อาจจะมีพลังงานที่คุณยัง กำลังทำความเข้าใจกับบทเรียนกับความเจ็บปวดที่ได้รับมาจากความรักความสัมพันธ์ครั้งก่อนอยู่ นะคะ A pleasant letter เห็นไหม จดหมายที่ทำให้คุณรู้สึก พอใจพึงพอใจนะคะ จดหมายเหมือนจดหมายรักแหละ จีบแหละนะคะ ข้อความที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี ไม่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาในลักษณะที่ว่า มาถามคุณเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง หรือว่าต้นไม้ หรือว่าอะไรก็ตามที่เขามองเห็นแล้วว่านั่นคือสิ่งที่คุณสนใจให้ความสนใจเนาะ จะเป็นพลังงานที่คุณรู้ว่าเอ้ยมาจีบแน่เลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ A funeral ไพ่ของคนที่นอนอะ ใช้เวลาไปกับการนอน อาจจะเป็นพลังงานของคนที่ชอบนอนนะคะ แล้วเขาเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณพักอยู่ นะคะ ปิด กั้นตัวเอง ปิดโทรศัพท์ ปิดสัญญาณ อะไรก็ตามที่ เป็นอะไรที่ไม่รู้สึกว่าคุณไม่ได้คาดคิดว่าใครจะโทรมา หรือว่าใครจะส่งข้อความมาในช่วงจังหวะเวลานั้นนะคะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เซอร์ไพรส์ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานของเนื้อคู่ Soulmate ในวันนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย